ตอนนี้กำลังปรับวิวทิวทัศน์ อ่าบริเวณรอบๆพระธาตุเจดีย์นะครับเอา มีต้นไม้ประดับเพิ่งมาลงเมื่อวาน ก็ยังไม่เสร็จจะมีฐานอะไรนะนี่ตั้งฐานเอาไว้ไม่รู้เป็นฐานอะไรรอดู ต่อไปตอนนี้เพิ่ง ทำมายังไม่เสร็จนะครับ นี่จะเป็นองค์ พระปฐมกษัตริย์ พระมหาจักรพรรดิ เยอะมากมายเลย ไปดูกันโอ้ต้นไม้ โอ้ย <laughs> หมูยิ้ม หมูยิ้มด้วยมีหมูยิ้ม ต้นไม้เนี่ย สวยงาม ก็งดงามอันนี้นะครับ อืม กำลังซื้อมาเพิ่มอยู่ยังไม่ ยังไม่เสร็จ ว้าวต้นไม้นี่เพิ่งสั่งมา จากกรุงเทพเลยมาไกลเลย ต้นไม้นี้น่าจะ เอาการเอางานอยู่นะเนี่ยกว่าจะได้โตมาขนาดนี้ กว่าจะโตมาได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลา มันโตมาที่อื่น โตมาจากที่อื่นแล้วก็จะได้มาอยู่บนนี้ว้าวจะได้มาโตบนนี้ต่อเลย อันนี้จะเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ มีทั้งสัตว์ป่าหิมพานต์ในวรรณคดีนิทานไทยแล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรนะ อันนี้เป็นนางฟ้าของฝรั่ง <laughs> ผสมมาด้วย อันนี้เป็นพระพุทธรูปปางประทานพรนะครับ ท่านไหนอยากจะสมหวังขอพรได้นะครับพระพุทธรูปปางประทานพร มีกระต่ายกินแครอทด้วย อันนี้ก็จะเป็นพระมหาจักรพรรดิ พระปฐมกษัตริย์นะครับ นี่ตกแต่ง รวดเร็วโอ้เมื่อวานนิดเดียวเนี่ย ได้ไปเยอะเลยพระพุทธรูปปางประทานพรเหมือนกันนะครับ ท่านใดได้มาวัดพระธาตุดอยเวา เหนือสุดในสยามสกายวอล์ควัดพระธาตุดอยเวา ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ พออีกไม่นานก็จะมีงานใหญ่งานหลวง เป็นงานหลวงงานใหญ่นะครับ ส่วนทางนู้นก็ กำลังเอาดินมาถม นี่ก้อนหิน มาถมตรงนี้นะครับ มีป้ายวัดเป็นสัญลักษณ์แมงป่องนะครับ สัญลักษณ์แมงป่อง ถ้าใครอยากทราบว่า ทำไมแมงป่องต้องเป็นสัญลักษณ์ของทางวัดด้วย ให้คอมเมนต์ถามมาได้นะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนพระธาตุก่อน เพราะว่าเพิ่งปิดทองเสร็จนะ สวยงามมากสาธุสาธุ เป็นบุญวาสนานะครับกำลัง ปิดทองเสร็จปรับปรุง โอ้ถ้าท่านไหนที่ เคยมาแล้วสี่ห้าปีที่แล้วมาตอนนี้นะ จะเปลี่ยนแปลงใหม่มาเลยก่อนจะเข้าก็ให้ถอดรองเท้าตรงนี้ก่อน อืมสวยงามมากครับจะมีร่ม เขาเรียกว่าฉัตรเนาะเป็นร่มฉัตร บริเวณรอบๆสี่มุกสี่ด้านนะครับปิดทองแล้วเราจะโดยแต่ยกยอดฉัตร พระครูบาพ่อบุญชุ่มนะครับท่านจะมาเป็นประธานยกยอดฉัตร พระธาตุเจดีย์ดอยเวา สวยงามครับ อันนี้ยัง ตกแต่งอยู่ยังทำไม่ค่อยเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะทำไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นหอพระครูบาพ่อบุญชุ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าท่านมาท่านจะนั่งบน นั่งในในศาลานี้แล้วก็จะ เทศน์ ให้กับญาติโยมที่มา ต้อนรับที่มาท่านท่าน อ่าแม่บ้านด้วยแม่บ้านก็ถ่ายอ่า <laughs> แม่บ้านกำลังทำความสะอาดได้บุญเยอะๆนะครับเช้ามาก็มาทำความสะอาดเลย ค่ะ มันจะเป็นชนภูเขา เช้าๆอันนี้เป็นหมอกหมอกผสมควันนิดหน่อย <laughs> ว่าช่วงนี้อ่ามีนาแล้วถ้าเข้าเมษามาก็จะเยอะกว่านี้นิดนึง มันจะเป็นบริเวณรอบๆพระธาตุเจดีย์ใบไม้หล่นเยอะมาก เป็นดอยอยู่บนดอยเย็นๆสบายเลยลม
ผมไม่ได้เก็บไปดูแล้วไปปุ่มละ